ห้า สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อการมีความรักที่ดี สวัสดีค่ะเพื่อนจาก A Cup of Love นะคะ ช่องที่จะนำเทคนิคทางจิตวิทยาและการพัฒนาจิตวิญญาณมาช่วยคุณเพื่อดึงดูดคนที่คุณรักค่ะ วันนี้เพื่อนจะมาพูดถึงหัวข้อ ห้า วิธีที่จะทำให้คุณอยู่ในความรักที่ดีนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่เรามีใครสักคนอาจจะเป็นแฟนหรือว่าสามีนะคะ การที่เรารักกันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะ วันนี้เพื่อนจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมมันถึงไม่เพียงพอและเราจะทำอะไรเพิ่มจากความรักนั้นได้บ้างค่ะ คุณอาจจะเคยเห็นนะคะว่าคนที่มีแฟนหรือว่ามีสามีที่ทะเลาะกันบ่อยๆ งอนกันบ่อยๆ ตบตีสามีตบตีนะคะ เป็นคู่ที่ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งฉุดกันลงค่ะ แบบนั้นนะคะ เพื่อนคิดว่าคนที่มาฟังในช่องนี้ต่างก็คงจะคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นอยู่คนเดียวดีกว่า ใครที่ฟังช่องนี้อยู่นะคะ เพื่อนคิดว่าทุกคนต้องการมีแฟนค่ะ แต่จะต้องเป็นคนที่ฉุดเราขึ้น ไม่ใช่ฉุดเราให้ต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรกันคะ คนที่มีแฟนใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เขาก็ต้องรักกันอยู่แล้ว แล้วทำไมชีวิตเขายังไม่เห็นดีเลยอะ หรือว่ามันยังมีอะไรมากกว่าความรักคะ ข้อหนึ่งนะคะ ความรักที่ดีนะคะ มันจะต้องมีความไว้ใจ เคารพกัน ใส่ใจกัน ทนุถนอม ความอดทน ต้องสื่อสารกัน แล้วก็ชอบในสิ่งเดียวกัน ซื่อสัตย์ มั่นคง รู้สึกวางใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าระแวงกันตลอดตลอดนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราไม่ควรฝืนที่จะทำอะไรเพื่อความรักถูกต้องค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ เราจะต้องทำอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่ตัวตนของเรามากเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณกับสามีหรือว่ากับแฟนของคุณนะคะ อาจจะชอบดูหนังคนละแนวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งสามีเขาอยากดูหนังที่คุณไม่อยากดู ถ้ามันแบบนานๆทีคุณก็ควรจะเอ่ออลุ่มอล่วยมั่งนะคะ ไม่ใช่แบบ เออ ไม่ใช่หนังที่ฉันอยากดู ฉันจะไม่ไปดูแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบนี้มัน มันเหมือนกับว่าเราเหมาะกับอยู่กับคนเดียวมากกว่าที่จะมีคู่ค่ะ เพราะว่าในที่สุดแล้วเราคงจะหาใครที่ตรงเป๊ะ perfect match กับเราทุกอย่างไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันจะต้องมีบางอย่างที่เราต้องปรับบ้างค่ะ เราจะต้องมีความพยายามบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็รู้ดีว่าการรักกันอย่างเดียวมันไม่พอนะคะ เพราะว่าบางคนรักกันแต่ทำลายกัน แต่เราต้องการรักกันแล้วก็พากันเกื้อหนุนชีวิตกันค่ะ ข้อถัดไปนะคะ เวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เราจะต้องรักตัวเองค่ะ รักตัวเองเป็นแก่นของทุกๆสิ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่ารักตัวเองคืออะไร เราจะไม่รู้ว่ารักคนอื่นยังไงเช่นกันค่ะ เพราะเราจะไม่รู้วิธีพูดจาดีๆกับคนอื่น สมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่รักตัวเอง คอยตำหนิตัวเอง เสียงในหัวว่าตัวเองตลอดเวลา แล้วเราจะไปพูดกับคนอื่นดีๆ ให้ความรักคนอื่นได้ยังไงล่ะคะ ตอนเพื่อนเป็นเด็กนะคะ ชั้นประถม คุณครูถามเพื่อนๆในห้องเรียนว่า ใครในห้องนี้รักครูมากที่สุดในชีวิต แทบไม่มีนักเรียนคนไหนยกมือเลยค่ะ แล้วทีนี้ครูก็ถามว่า แล้วใครในห้องนี้รักพ่อแม่มากที่สุดในชีวิต แล้วก็คนก็ยกมือกันเต็มห้องเลยค่ะ แล้วก็ครูก็ถามต่อว่า แล้วใครรักตัวเองมากที่สุดในชีวิต แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งเขายกมือค่ะ แบบอายๆนะคะ แล้วครูก็บอกว่าถูกต้อง คนเราต้องรักตัวเองก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะรักคนอื่นได้ยังไง พอเพื่อนมาย้อนคิดไปเพื่อนรู้สึกว่าครูคนนั้นเป็นครูที่ดีมากเลยค่ะ ที่สอนเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่คนเราส่วนใหญ่คิดว่าการรักตัวเองคือการเห็นแก่ตัว เห็นไหมคะ อย่างพวกเราทุกคนอาจจะรู้สึกรักตัวเองแต่ไม่ยอมรับค่ะ อย่างเพื่อนคนนั้นเขาก็ยังรู้สึกอายเลยนะคะ ที่เขาจะยอมรับว่าเขาเป็นคนรักตัวเอง คุณก็รู้ดีนะคะว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอน คนอื่นที่เข้ามาในชีวิตเราเข้ามาแล้วก็จากไป แต่คุณจะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองนานที่สุด ฉะนั้นรักตัวเองไว้ก่อนค่ะ ส่วนข้อสามนะคะ ไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบในความสัมพันธ์ ก็อย่างที่เพื่อนๆบอกไปแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์มันก็จะต้องมีสิ่งที่เราต้องปรับบ้าง อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ทะเลาะในที่นี้นะคะ มันไม่ใช่ทะเลาะแบบว่าทำเราจนเราแบบสูญเสียความเป็นคนหรือความเป็นตัวตนใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีบ้างค่ะ เรื่องขัดแย้ง เมื่อก่อนนะคะ เวลาที่เพื่อนเห็นใครสักคน เห็นคู่แต่งงานที่แบบดูสวยหล่อ แล้วก็งานแต่งงานเขาดูอลังการดูดีมาก เพื่อนจะเคยอิจฉานะคะ ตอนนั้น ตอนที่ชีวิตเพื่อนยังไม่ได้เรียนรู้ชีวิตมากพอนะคะ เพื่อนจะรู้สึกว่า แล้วเราจะมีโอกาสแบบนั้นไหมนะ เราจะมีดวงได้แต่งงานดีๆแบบนั้นไหมนะ แล้วจนเวลาผ่านไปจนเพื่อนอายุเยอะแล้วนะคะ เพื่อนถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เพื่อนมองอ่ะมันเป็นเพียงเปลือกนอก โดยที่เพื่อนไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ถาวร เพราะว่าหลังจากนั้นเพื่อนก็จะได้ยินข่าวว่าคู่นั้นเลิกรากัน หรือว่าผู้ชายไปมีชู้อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้เพื่อนมองตระหนักว่าที่จริงแล้วอ่ะสิ่งที่เราควรจะชื่นชมมันไม่ใช่แค่สิ่งเปลือกนอกแบบนั้นนะคะ แล้วมันไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกต์ได้ในชีวิตจริง คนเรามันไม่มีใครที่จะโรแมนติกได้ตลอด ผู้ชายคงไม่สามารถเอาอกเอาใจเข้าอกเข้าใจเราได้ตลอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยอย่างเพื่อนอาจจะมีความ รำคาญแฟนบ้างนะคะบางทีแต่ว่าถามว่าเขาทำให้ชีวิตเพื่อนตกต่ำไหมมันก็ไม่ค่ะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตคู่เท่านั้นเองนะคะข้อต่อไปนะคะต้องรู้จักทนุถนอมอ่อนโยนแล้วก็พูดจากันดีๆนะคะอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะกับคู่รักนะคะแต่กับตัวเองด้วยค่ะเราจะต้องให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติตัวเองดูแลเคารพตัวเองนะคะอย่างเช่นอาจจะแสดงออกด้วยความรักต่อสามีหรือแฟนด้วยการกล่าวชมเขาพูดให้กำลังใจ ถามเขาว่าเป็นยังไงเหนื่อยไหมนะคะกับตัวเองก็เหมือนกันค่ะจะต้องหาเวลาว่างให้ตัวเองได้ออกไปพักผ่อนออกไปให้ความสุขตัวเองด้วยนะคะข้อสุดท้ายนะคะความรักมีไว้ให้แสดงออกค่ะถ้าเกิดว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งคุณอยู่กับสามีหรือว่ากับภรรยาหรือว่ากับครอบครัวนะคะกอดเขาหอมเขาจูบเขานะคะมันไม่มีอะไรผิดเลยค่ะเราไม่ต้องอายนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คนคนนึงรู้สึกว่าเขาเป็นที่รักแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองซึ่งถ้าเกิดว่าคนคนนึงรู้สึกดีกับตัวเองคนคนนั้นถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับเขาเขาก็จะนำแต่ความสุขมาให้เราค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเขาก็จะยิ่งทำให้เราขุ่นข้องหมองใจนะคะที่ทำไปก็เพื่อตัวเขาและตัวเราด้วยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะอะไรก็ไม่สำคัญเท่าตัวเองค่ะให้ความรักต่อคนอื่นก็ต้องให้ความรักต่อต่อตัวเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อย่าลืมเอาเทคนิคทั้งหมดนี้ที่เพื่อนแนะนำไปลองใช้ปรับดูนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่มีคู่ลองใช้กับครอบครัวและเพื่อนร่วมงานค่ะเวลาที่เราทำอะไรที่ดีๆให้คนอื่นนะคะมันจะส่งผลให้เกิดพลังบวกค่ะสมมุติว่าคุณทำกับเพื่อนร่วมงานคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักเป็นคนจิตใจดีเขาก็อาจจะอยากแนะนำผู้ชายดีๆคนในครอบครัวของเขาให้คุณนะคะมันจะเปิดทางให้เราได้เจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากฟังอะไรดีๆแบบนี้อีกนะคะช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกดติดตามและกดตรงกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ